นี่นะครับเหยื่อใหม่ T21
ของ
นานิกอามาโดครับ
สุดยอด
วันนี้ จัดเต็มกระชังแน่นอน
เอ้ยน้องทำอะไรนะ
ต่อสายหน้าครับ
เลาะตกปลาช่อน คลองธรรมชาติ คลองข้างนาเลยนะมันจะมีคลองตรงนี้ครับคลองไปนู่น ถ้าไม่ช็อตก่อนน่าจะมีตัวอยู่นะ ถ้าไม่เจอช็อตนะ คลองน้ำแห้งๆแบบนี้ แต่น้ำแห้งจัดเลยนะ เพราะว่าถ้ามีตัวก็น่าจะกัดอันเนี้ย ดูดิ สวยเนาะ คลองก็ดูสวยนะแต่ต้องตีเข้าไปอีก เอาอีกทีดิ ตียัดนู่นเลย โอ้กัดครับโอ้ กัดกัดกัด แต่กัดไม่โดนเบ็ด กัดไม่โดน สวยๆเลยเมื่อกี้นี้ กัดสวยๆเลยแต่ไม่โดน แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ มีตัวก็ต้องออกมากัด ใหญ่ไหมล่ะ
ตัวใหญ่
เนี่ยมันซุกอยู่ในพุ่มหญ้านั่นแหละ ใส่ดีไหมนะ ใส่ปลาเกลือ
เดี๋ยวส่งเข้าโครงการครับ <laughs> ปลาช่อนเด็ดเดียว
สู้หน่อยครับถนนแดงฟิชชิ่ง นี่เป้าหมายคนละ5นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่กลับบ้าน <laughs> ไม่ได้กลับ
มาหนึ่งได้ยังครับ
ยังเลย
เฮ้ยเฮ้ยสองสองเฮ้ย
เฮ้ยตามเท็กซัสเปล่าวะ
ฟ้องอยู่
ครับอยู่ดีๆขึ้นภู
ฟองเบียร์ดิอย่างเงี้ย เต้นด้วยได้ใส่เพลง ไม่ขยับนะ ต้องเจอกระดีเม่นขึ้นจิบเยอะมาก โอ้ โอ้โหเสียดาย น่าจะติดมุมปากมันอะ ได้ปลาคนละตัวก็แวะกินข้าวแล้วครับ <laughs> นักตกปลา
ใครได้หนึ่งตัว
นี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยได้สามนะครับ
ใครได้หนึ่งตัวก็กินหนึ่งถ้วย
เฮ้ย
อืม
สามตัวสามถ้วย
สามตัวสามถ้วย
อืม
ไม่ได้แต้มไม่ได้กิน ไม่
นี่เลยครับ เมนูตอนเที่ยงเรา ก็บรรยากาศดีนะ ข้างทุ่งนาเลย signature เลยร้าน signature เลยครับเนี่ย
ร้านประจำ
ร้านประจำเลย
กินตลอด
ต่อไหมครับ น่าจะต่อมาดูแล้ว
ยังครับ คิดดูก่อนครับ
ดูดิครับดูดิครับ ดูดิครับนี่เต็มข้อเลยครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ มาแล้วครับไซส์ไม่ใหญ่มาก กัดจวบเร็วเข้าข้อเลย กัดจวบอันนี้คลองป่าคายนะ จังหวัดอุตรดิตถ์คลองป่าคาย มาตั้งแต่เช้าละ เพิ่งได้ ตัวแรก ไปตามต่อครับ มันจะมีปลาอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า ไม่เข้าข้อดิ โอ้โห ใส่แค่นี้เนาะ กัดดีนะใส่แค่นี้กัดบ่อยด้วย ใส่ปลาเกลือของแท้ ใส่ใหญ่มันจะอยู่นะครับ ใสนิดเดียว กัดก็ไม่เต็มปาก มีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมแถวเนี้ย ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ มาแล้วปากแดงมาแล้ว ปากแดงมาแล้วครับ เปิดอยู่ ไซส์ดีหน่อย เดี๋ยว โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว 1 2 3โอ้ มาแล้วครับตัวแรก อันนี้ถือว่าตัวแรกนะ โอ้โหนี่ถือว่าตัวแรกไอตัวนี้นี่ผมขอปล่อยนะครับเอางั้นก็ปล่อยมัน อันนี้ถือว่าตัวแรกนะครับ ลูกนี้ โอ้ 5-6 ขีดครับตัวนี้ โอ้คิดว่าจะไม่ได้มันละมันติดสวะเนาะ กัดตูมเลย เปิดกล้องตอนขวิดตอนไม่ได้ตอนกัดครับเปิดต้องตอนโดนแล้ว เข้าข้อเลย เข้าสองอันเลยนะ เข้าสองข้อเลย โอ้ ZX เอาเรื่องว่ะ ไซส์ก็ประมาณ โอ้ถ้าผม ยกน้ำหนักนี่จะประมาณ 5-6 ขีดได้นะ ตีลงไปกัดดวบเลย ก็มันมีแต่ตัวเล็กผมก็เลยปิดกล้องไป มีแต่ตัวเล็กไซส์ ไม่ใหญ่มากผมก็เลยปิดกล้อง ตีไปเข้าลม ลมล่อง ลมมันมีลมอยู่ กัดตูมเลย วันนี้ทั้งวัน เพิ่งได้ตัวแรกที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับนอกนั้นก็ไซส์ ขีดไซส์ขีดไซส์2 ขีดนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 5-6 ขีดอยู่โอเคไปตามต่อดีกว่า กันไหมครับ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้ผมฝั่งนู้นผมว่ากัดนะแต่มัน กัดตัวเล็กๆอ่ะแต่มีตัวหนึ่งกัดใหญ่มากเลยแต่ไม่ค่อยอยู่นั่นอยู่นู่นฝั่งนู้นน่ะ นู่นฝั่งนู้น <laughs>
อุ้ย เสียดายตัวเมื่อกี้มากเลย ใหญ่กว่านี้พี่
โอ้โห
มาเป็นคลื่นเลย
โอ้ อาซูมาสองแล้วครับ
สับเบาไปหน่อย
สวยๆ
แต่ก็ย้ำแล้วนะ ย้ำแล้วหลุด
แล้วโดนไหม
โดน
โอ้
เสียหัวเลย
อยู่ไกลแล้วอยู่ใกล้นี่เนี่ยมันตามมาใกล้ๆนี่เนี่ย นั่น นั่น อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมโอ้โหอยู่ เบาๆเบาๆเดินฝั่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ค่อยๆค่อยๆกระชอกมา
อืม
โอ้ อยู่ขนาดแล้วนะไม่อยู่ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
พี่จะล้างเลยยังไง ไปทางนู้น
เดินข้ามไปฝั่งนู้นไป เดินข้ามไปฝั่งนู้น
นะ เอาขึ้นไหนอ่ะ
จะไปฝั่งไหน
ไม่ผมก็จะลงไปนู่นเลยไง เอาไงเดินข้ามฝั่งนู้นเหรอ
ลงข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ออกนู้นได้ไหม เพราะมันติดอยู่ฝั่งนี้ไงหรือจะลงแบบนี้ฝั่งนี้เลยหรือจะไปฝั่งนู้น
เอาพี่เปิ้ลไปฝั่งนู้นดีกว่า
อ่ะ ไปงั้นนะ ไป เอาไปใส่กระเป๋าก่อน มันอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้ไซนี้ตัวใหญ่อยู่นะ แต่อย่าลงน้ำนะ แต่อย่าลงน้ำนะ โอ้มันต้องลงวะเนาะ
อยู่
เอา gripper เอา
ล้างเลยพี่ล้าง
gripper ไปลงเลย ได้ไหม นะลงไป มันน่าจะคาบอันนี้อยู่ คาบหญ้าอยู่ นั่นแหละ gripper ใส่มือ
พี่เชี่ยลึก
ลึกลึกลึกถ้ามันลึกเกินก็ไม่ต้อง
ลึกกว่าพี่
ลึกเหรอ ลึกไม่ต้อง ลึกไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกไม่ต้องลง
เออรู้แล้ว
ไม่ต้องลง ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีตัวไหม
เดี๋ยวจะไปเอาเข้าขึ้นฝั่งนู้น เดี๋ยวนะไม่ต้องลง มั่นใจว่าอยู่น้องมั่นใจว่าอยู่เดี๋ยวผมจัดให้ ไม่อยู่แล้วแม่น ไม่อยู่แล้ว เนี่ย ไม่อยู่ยังไงเนี่ย
เห็นเหยื่อแล้วเหรอ
กบอยู่ กบอยู่นี่นะ เนี่ยกบอยู่บนเนี่ยกบติดเนี่ย โอ้เนี่ย ก็ว่าแล้วมันทำไมมันนิ่งขนาดนั้น เป็นไงมั่งนะ ได้เพิ่มกี่ตัวครับ
ได้ห้าแล้วครับ
5แล้วเหรอโอ้
ห้าตัวเล็กนะ
ตัวเล็กก็นับแต้มครับวันนี้ ค่ำๆแบบนี้น่าจะกัดดีอยู่ ไม่โดนไอ้สัตว์ กัดไม่โดน ไปติดกิ่งก่อน ไปติดกิ่งอันนี้ก่อนเมื่อกี้เนี่ยมันก็เลยกัดไม่โดน โอ้สวยสวย วิ่งใส่สวยมากเลยตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ใหญ่ด้วยเนาะ เอามา โอ้ ทำไมติดนี่ตลอดเลยวะ ติดกิ่งนี่ตลอดเลย หักหนึ่ง โอเคครับ ก็พอมีตัวนะช่วงเช้าอาจจะเป็นช่วงเล็กตัวเล็กหน่อย ช่วงเช้าตามคลองมาเรื่อยๆก็จะเป็นตัวเล็กหน่อย ก็จะมาช่วงบ่าย บ่ายๆก็จะได้มาที่คลองปลาคาย นะครับก็กัดเรื่อยๆนะ กัดดุกัดเรื่อยๆแต่มันไซส์ไม่ใหญ่ แล้วก็ไซส์ เล็กกว่านี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นั้นก็ไซส์สักประมาณขีด2ขีด นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ 7-8 ตัว วันนี้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนก็เดี๋ยว ต้องดูอีกทีเพราะว่าแต่ละที่แต่ละหมายพอน้ำลงแล้ว เราไม่รู้จะไปไหนบ้างนะครับก็ลองไปทุกๆสายที่เราเคยไปนะครับ บางทีไปก็เจอน้ำแห้งไปเลย มันก็ไม่ work ก็ต้องหาสายใหม่ไปเรื่อยๆนะครับอาทิตย์หนึ่งจะได้ออกสักหมายนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับ
I know you told your friend you're not okay.
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ครับแค่นี้ ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊าย บาย
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.